เชียงขวางเป็นดินแดนที่มีชาวลาวพวนอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก พวกเขารักความสงบ รื่นเริง แต่ครั้งหนึ่ง เคยเกิดสงครามใหญ่ที่ทิ้งเรื่องราวไว้เล่าขานจนทุกวันนี้ เมื่อเกิดสงครามเวียดนามลาวกับอเมริกา ผู้คนหันมาจับอาวุธเพื่อปกป้องผืนแผ่นดิน ชาวพวนมีส่วนร่วมในการรบครั้งนั้น พวกเขาต่างมีบาดแผลจากสงครามทั้งทางร่างกายและจิตใจ
นี่แม่นบอมบี้ จักรพรรดิอเมริกามาทิ่มสู่ประชาชนลาว มันทิ่มตั้งแต่ปี 1964 ฮอดปี 1973 มันจึงหยุดรบ เฮ็ดให้ปัจจุบันนี้ประชาชนลาวยังตายย้อนหมากระเบิดนี้อยู่
วันที่ไปเยือน
ดังนี
ชาวพว้นแห่งเมืองเชียงขวาง
เบาปาเอียงค่อยจีส่ง
เลือกชื่นชมความงามของดอกไม้
คนแก้วคันว่า
และชีวิตในวันนี้ มากกว่าความโหดร้ายของสงคราม
จากเอื้อนนั้น นางลามาจางก็บัวพี่สงเจ้าออก ฝากนั้นก็มาอยู่เพื่อนจองยามแสนดีเจอก็ยัง
โอ้ยหนอญาติพี่น้อง เชิญมาร้องเชิญมาลำ
ยำเมื่อบาง
ลำเชียงขวาง
ยำกำก็ขวง
ลำบากยากลำเค็ญฝ่าทุกเข็ญแค้นสาหัส สารพัดสรรพาง
น้องเมืองมือนี้นอคอยก็ดี
บอมบีลูกบอมบ้าพล่าทั้งบ้านผลาญทั้งเมือง
ใจลำไหลมาลำประกอบ ไหลมาลำนำสม
ไฟลุกเรือง ทั้งบนล่าง
พี่น้องก็แสน
นาไร่ไม้เรือกสวนล่มแหลกล้วนลาวพวนผอง
ไล่จังแหน ดี กว่า น้องขออาภัย
ทั่วถิ่นท้อง เทือกทาง
คันที่
ระเบิดยังฝังบาปเปื้อนเปรอะคราบเลือดน้ำตา บ่ลาจาง โอ้ยหนอมาบัดนี้หมากบอมบี้มาแปลงใหม่ ปลูกดอกไม้ถวายเชียงขวาง
อันนี้แม่น แต่ก่อนมัน เป็นพิษเป็นแมงที่สุดต่อพวกเราบรรดาเครื่องอาวุธเหล่านี้ ปัจจุบันนี้ก็กลายไปเป็นสิ่งบูชาพวกเรา ว่าไปแล้วที่ภาคส่วนที่นำเอาอาวุธนี้มาลาวนี้แล้วผู้นั้นบาปกรรมนี่หนักที่สุด เป็นโทษต่อประชาชน ฆ่าประชาชนลาวนี่ตาย บ่ตายหลายพอสมควร ปัจจุบันนี่ก็ยังตายอยู่